ทุกข์คืออะไร ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ รูปเป็นทุกข์รูปแตกสลาย เวทนาเป็นทุกข์เวทนาแตกสลายไหม แตก มีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มี มีใครทุกข์แช่ทั้งวันไหมไม่มี สุขเกิดมาแล้วก็ดับทุกข์เกิดมาแล้วก็ดับ เฉยเฉยเกิดมาแล้วก็ดับเห็นไหม มีใครคิดทั้งวันไหม ไม่มี ความคิดเกิดมาแล้วก็ดับไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคต นี่คือสัจจะความจริง เห็นไหม วิญญาณเกิดดับตลอด เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราทราบแล้วเนี่ยเราจะปล่อยวางได้นะเราจะหลุดพ้นได้จากสิ่งที่ไม่ใช่เรา แต่ถ้า เรา ไม่เข้าใจหรือว่า ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อการปล่อยวางสิ่งนี้ การเกิดใหม่ก็ยังมีต่อไป การเกิดใหม่ที่มีต่อไปเนี่ย สังสารวัฏเนี่ยพระองค์บอกน่ากลัวเพราะเราจะเกิดในสามคติข้างล่างเป็นส่วนใหญ่